สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ไอเครื่อง Honda นะครับ เครื่องสูบน้ำนะสั่งซื้อตะกร้าด้านล่างนะครับ
เออ
อันนี้จะเป็นเครื่อง
ตะกร้าอะไรตะกร้าอะไร
Honda นะครับ
ตะกร้าอะไร
Honda
มันยูทูบไม่มีตะกร้าที่ไหนอะ
ใช้งานในสวนได้นะครับ
เร็วเร็วฝนจะตกละ เ
นี่ใช้งานในสวนนะครับ เครื่องประมาณ
ร็วเร็ว
สองสามพันนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ
วันนี้เราก็จะมารีวิวในหน้า TikTok นะคะ ขอขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะในหน้า TikTok ได้รับเงินจาก TikTok เท่าไหร่ เจ็ดบาท เจ็ดบาทอะ เจ็ดบาท
รีวิว
รีวิว
ครับวันนี้จะมา
รีวิวนะครับ
หมดละมั้งปิดได้แล้ว นี่ นี่เป็นไงเป็นไง ดูไอ้เปรตนี่นะ เห็นไหม เรือไม่เอามา เนี่ยเอาของคนอื่นมาใส่ใส่เสีย ดูดูมัน ดูมัน
อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวถังเอ้ยไม่ได้ถัง
สั่งอะไร
เครื่อง Honda เจ ซี สองร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ สั่งตะกร้าด้านล่าง
จะหาอะไรอุบาท มานี่ มานี่
ไม่แข็ง ครับวันนี้ก็มา
สวัสดีจ้า เอะ